สวัสดีค่ะ ติ่งรีวิวค่ะ คลิปนี้มารีวิวซีรีส์ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ ถึงจะมาช้าแต่ก็มานะจ๊ะทุกคน ถึงแม้ว่าเดือนนี้จะมีซีรีส์ไม่เยอะมากนะคะ แต่ก็มีซีรีส์น้ำดีอยู่หลายเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์แนวหมอที่ดีงามมากจนติ่งยกขึ้นหิ้งนะคะ หรือซีรีส์แนวแอคชั่นแฟนตาซีแนวดราม่าน้ำตาไหลก็มีจ้ะ แล้วมีซีรีส์ครบเครื่องครบรสแบบนี้นะคะทำให้ติ่งนึกถึงนี่เลยยูโรคัสตาร์ดเค้กที่เขาเพิ่มไส้นะคะทุกคน ทำให้ไส้เยอะจุกๆ แน่นๆ ไปเลยค่ะ นี่ไส้เยอะมากติ่งชอบมากนะคะ จะมีซีรีส์เรื่องไหนน่าดูกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ ไส้เยอะมากฉ่ำมากเลยอะ เริ่มต้นด้วยซีรีส์แนวหมอที่ติ่งติดสุดในล็อตนี้เลยนะคะ ดีงามมากติ่งอยากจะยกขึ้นหิ้งให้คะแนนเต็ม 10 ตั้งแต่ยังฉายไม่จบเลยค่ะกับเรื่อง Dr. Romantic ซีซั่น3
여기서 다시 시작될 거야.
เล่าเรื่องราวต่อจากภาค 2 ที่อาจารย์หมอคิมซาบูศัลยแพทย์ฝีมือดีที่ดูแลโรงพยาบาลทนดำ โรงพยาบาลเล็กๆในต่างจังหวัดค่ะ เขาตั้งใจจะเปิดศูนย์อุบัติเหตุที่มีทั้งเครื่องไม้เครื่องมือการแพทย์ และบุคลากรที่มีประสบการณ์ มาร่วมกันเปิดศูนย์อุบัติเหตุฉุกเฉิน เตรียมรับคนไข้ฉุกเฉินค่ะ ซึ่งซีซั่นนี้ก็ยังมีหมอคิมซาบูเป็นคนนำทีม ตามมาด้วยหมอชาอึนแจ หมอซออูจิน และบุคลากรการแพทย์ที่เราคุ้นเคยกลับมาอย่างพร้อมเพรียงกัน โดยซีซั่นนี้นะคะมีหมอใหม่มาทนดำ2คนค่ะ ซึ่งทั้งสองคนเป็นหมอมือใหม่ที่มีความเฉพาะตัวสูงมาก คนหนึ่งติดเกมแล้วก็เลิกงานตรงเวลาเสมอ และอีกคนเป็นหมอทหารค่ะ ที่อยากพัฒนาฝีมือการรักษาให้ขั้นเทพแบบอาจารย์หมอคิมซาบู พวกเขาต่างเจอเหตุการณ์ฉุกเฉินและเคสการรักษาที่ท้าทายความสามารถในทุกวัน และเรื่องราวการรักษาที่ยากลำบาก และความโรแมนติกในการรักษาจะเป็นอย่างไร และจะมี love line หวานๆบ้างหรือเปล่าก็ต้องลองไปดูกันเรื่องนี้นะติ่งขออวยแรงๆเลยจ้ะว่าเป็นซีรีส์น้ำดีนะคะ ดีงามมากๆจนติ่งอยากจะยกขึ้นหิ้งเลยจ้ะทุกคน เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ติ่งรอคอยมากที่สุดในปี 2023 นี้เลย แล้วพอ on air จริงๆมันสนุกมากไม่ผิดหวังเลยสักตอน ไม่ว่าจะเป็นเคสการรักษาที่ยากลำบากนะคะทำให้เราลุ้นจิกมือตามเลยแล้วก็บุคลากรการแพทย์ค่ะ ที่ก็กลับมาสร้างความอบอุ่นให้กับหัวใจอีกครั้งหนึ่งซึ่งครั้งนี้มันฟูใจมากนะคะ เพราะความรู้สึกเก่าๆบรรยากาศเก่าๆที่เราคิดถึงโรงพยาบาลทนดำมันกลับมาหมดเลยจ้ะทุกคน ทั้งคุณหมอคิมซาบู หมอชาอึนแจ หมอซออูจินเนี่ย โดยเฉพาะชาอึนแจแล้วก็ซออูจินเนี่ยเขาก็พัฒนาฝีมือการรักษาแบบก้าวกระโดดเลยทำให้เรารู้สึกลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจในการรักษาแบบทุกๆเคสเลยแน่นอนว่าพระนางก็คืออีซองคยองอนนี่แล้วก็หนุ่มอันเฮียวซบนะคะ ที่ซีซั่นที่แล้วเขาจบแบบค้างคาใจมากว่าเอ๊ะความสัมพันธ์ของสองคนนี้จะเป็นยังไง จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์กันหรือเปล่า แล้วพอเปิดมาซีซั่น3จ้ะทุกคนมันเลิศมากเลยนะคะ คือเขาย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วจ้ะทุกคน ติงด้วยแบบ ว้าวเขาเสิร์ฟความหวานมาให้เราตั้งตัวแทบไม่ทันนะคะ ในส่วนของ Love Line เนี่ยเขาก็ไม่ปล่อยให้เรารอนานค่ะ เสิร์ฟ Love Line มาฉ่ำๆภาคนี้ก็คือ Love Line ดีงามมาก ในส่วนของฝีมือการรักษาของหมอซออูจินเนี่ยพวกเราไม่ติดอยู่แล้วนะคะทุกคน เพราะเรารู้ว่าเขาเป็นคนที่รักษาเก่งมากใช่ไหมวินิจฉัยโรคก็แม่นค่ะ แต่ว่าภาคนี้ติงรู้สึกว่าเขามีนิสัยบางอย่างเหมือนอาจารย์หมอคิมซาบูเลยค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการทุ่มเทในการรักษาฝีมือในการรักษานะคะ รวมถึงจิตวิญญาณของความเป็นหมอด้วย เพราะว่าเขาจะต้องรักษาท่ามกลางอุปสรรคค่ะทุกคน ซึ่งเปิดมาแค่เคสแรกก็เป็นเคสรักษาที่เล่นใหญ่เลยนะคะทุกคน เพราะว่าเคสนี้เป็นเคสยากแล้วก็ถูกจำกัดด้วยเวลา แล้วก็เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไปอีกเขาก็โชว์ skill ฝีมือการรักษาขั้นเทพมากๆเลยค่ะ ติงว่าในตอนแรกเขาเล่นใหญ่แล้วใช่ไหมคะทุกคน แต่ว่าตอนล่าสุดค่ะ ก็เล่นใหญ่ไม่แพ้กันเลย ก็เป็นตอนที่เกิดตึกถล่มขึ้นนะคะทำให้เขามีอุปสรรคในการรักษา และเขาก็ทุ่มเทมากๆเลย ถึงขนาดยอมเสี่ยงตัวเองไปรักษาในสภาพแวดล้อมที่อันตรายนะคะ แล้วเขาก็บาดเจ็บค่ะทุกคน ซึ่งพูดเลยว่าฉากเนี้ยอันฮิโยซบเล่นดีมาก ฉากที่เขาร้องไห้ ฉากที่เขากลัวต่างๆมันส่งมาถึงคนดูค่ะทุกคน คือตอนดูติ่งรู้สึกน้ำตาคลอ รู้สึกเจ็บปวดไปด้วยเข้าใจความเจ็บปวดของเขาไปเลยทั้งที่ตัวเองแค่นั่งดูนะคะ ก็บ่งบอกเลยว่าหนุ่มอันฮิโยซบเล่นดีมากๆ พัฒนาฝีมือจากการแสดงซีรีส์เรื่องอื่นๆเลยจริงๆส่วนหมอชาอึนแจภาคนี้ติ่งรู้สึกแบบดีใจไปด้วยนะคะทุกคน คือเห็นพัฒนาการของชาอึนแจเลย จากคนที่เป็นคนตื่นกลัววิตกกังวลเวลาต้องเข้าในห้องผ่าตัดใช่ไหม แต่ในซีซั่นนี้ค่ะ เธอนิ่งขึ้นสุขุมขึ้นนะคะ แล้วก็ใจเย็นขึ้นเวลาที่ทำการรักษาเคสต่างๆ อย่างเงี้ย เธอดูมีความมั่นใจขึ้นมากเลยค่ะทุกคน เรารู้สึกภูมิใจไปด้วย เพราะเราเห็นตั้งแต่ตอนที่เขาแบบยังไม่ค่อยมีฝีมือจนมาถึงวันที่เขามีฝีมือแล้วอะแถมเธอยังเป็นที่พึ่งให้กับน้องๆที่มาใหม่ด้วยค่ะ ส่วนหมอตัวตึงนะคะ ที่มาใหม่2คนเนี่ยก็เป็นตัวตึงประจำโรงพยาบาลเลยค่ะทุกคน คนแรกก็คือหนุ่มอีชินยองนะคะ ที่มารับบทเป็นหมอที่ติดเกม และเกมนี้เองนะคะ พาชีวิตเขาไปเสี่ยงอันตรายด้วย และเขาเองช่วงแรกยังไม่มีจิตวิญญาณความเป็นหมออะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าต้องเลิกงานตรงเวลา ไม่อยากจะให้มีเคสยาวต่อๆกันไปจนถึงล่วงเลยเวลาเลิกงานของเขาอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นนะคะ เราจะเห็นพัฒนาการของตัวละครนี้ค่ะ ที่เข้าใจความเป็นหมอมากขึ้น ใส่ใจผู้ป่วยมากขึ้นค่ะ ส่วนหมอทหารนะคะ ก็เป็นคนที่ใจเย็น เชื่อฟังทำตามคำสั่งทุกอย่างเลย แต่ติดอยู่อย่างเดียวจ้ะ ติดที่ฝีมือนะคะ เพราะเขาว่าขนาดเย็บแผลยังเย็บไม่เก่งเลย แต่เป็นคนที่มีความพยายามเยอะมากเลย เราจะเห็นถึงความพยายามและความตั้งใจในการรักษาของเขาทุกเคสเลย แต่ก็เห็นว่าเขาอาจจะติดอุปสรรคนะคะ ในเรื่องของปัญหาสุขภาพ ที่เขามีปัญหาบางอย่างที่อาจจะส่งผลเกี่ยวกับการเป็นแพทย์ด้วย ยังไงก็ต้องรอติดตามนะคะ ว่าเขาป่วยเป็นโรคอะไร ตอนนี้ติ่งดูมา 10 ตอนแล้วค่ะทุกคนพูดเลยว่าชอบมากติดมากนะคะ ติดมากที่สุดในล็อตนี้เลย ติ่งรู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่ครบรสในทุกๆตอนเลย คือตอนหนึ่งอ่ะจะมีตั้งแต่ความตื่นเต้นในเคสการรักษา ความเครียดนะคะ ความวิตกกังวล รวมถึงความโรแมนติกของพระนาง แล้วก็มีความอบอุ่นของบุคลากรในโรงพยาบาลทนดำค่ะ มีทุกความรู้สึกเลยในหนึ่งตอนติ่งชอบมาก ใครที่ไม่เคยดูมาสักซีซั่นหนึ่งเลยอ่ะติ่งแนะนำให้กลับไปดูตั้งแต่ซีซั่นแรกค่ะทุกคน เราก็จะได้ซึมซับบรรยากาศ แล้วก็รู้สึกผูกพันกับโรงพยาบาลทนดำนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยรอดูรวดเดียวก็เริ่มดูได้แล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ on ไป 10 ตอนจากทั้งหมด 16 ตอนค่ะ ตามไปดูกันต่อได้ที่แอป Disney+ Hotstar ตอนนี้มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ ต่อมากับซีรีส์แนวแอคชั่นไซไฟที่เล่าถึงโลกอนาคตที่อากาศมีมลพิษนะคะทำให้คนไม่สามารถหายใจเอาอากาศเข้าร่างกายได้ด้วยตัวเอง ต้องใช้หน้ากากกรองออกซิเจนช่วยในการหายใจค่ะ ได้หนุ่มคิมอูบิน comeback มาเป็นพระเอกด้วยกับเรื่อง Black Knight เล่าเรื่องราวหลังเกิดเหตุการณ์ดาวหางพุ่งชนโลกทำให้คาบสมุทรเกาหลีกลายเป็นทะเลทรายค่ะ ที่มีมลพิษทางอากาศสูง ผู้คนไม่สามารถหายใจได้ด้วยตัวเอง ต้องอาศัยหน้ากากออกซิเจนช่วยหายใจ และมีประชากรรอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้เพียง 1% เท่านั้น ซึ่งประชากรที่รอดชีวิตเนี่ยโดนแบ่งกลุ่มเป็นผู้ลี้ภัย ผู้อาศัยทั่วไป และผู้คนชนชั้นสูงค่ะ ซึ่งผู้ลี้ภัยต้องอาศัยอยู่ท่ามกลางมลพิษ และรอความช่วยเหลือจาก 58 คนส่งของที่มักเอาออกซิเจนกระป๋องมาแจกจ่าย พร้อมเอาอาหารมาให้ ซึ่งเขาพยายามทำทุกทางเพื่อรักษาทรัพยากรไว้จากพวก hunter นะคะ ที่จะคอยแข่งแย่งชิงทรัพยากรของพวกเขา และเขาตั้งใจที่จะโค่นชอนมียองกรุ๊ปกลุ่มนายทุนผูกขาดเจ้าเดียวในดินแดนแห่งนี้ และเรื่องราวของนักส่งของจะเป็นอย่างไร และเขาจะสามารถช่วยปกป้องผู้ลี้ภัยด้วยวิธีการไหนก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้อะนะพูดเลยว่าติ่งรู้สึกอยากดูตั้งแต่ตอนเห็น teaser เลยนะคะ ติ่งรู้สึกว่าเฮ้ย teaser มันน่าดูอ่ะมันพูดถึงโลกอนาคตเอ่ยมลพิษทางอากาศอย่างเงี้ยมันดูใกล้ตัวมากจริงๆ ติ่งก็เลยคาดหวังว่าเรื่องนี้จะสนุกแน่ๆค่ะทุกคน แต่พอได้ดูจริงๆนะคะ ติ่งรู้สึกผิดหวังมากเลยจ้ะทุกคน คือซีรีส์อ่ะเขาเล่าเรื่องสเปะสปะ มันไม่มีอะไรไปสุดทางสักทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวแอคชั่นก็แอคชั่นไม่สุด แนวดราม่าก็ดราม่าไม่สุดค่ะทุกคน ตอนดูติ่งได้แต่อึดอัดนะคะกำหมัดแน่นเลยว่า เอ๊ะทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะไม่ใช่อึดอัดเพราะว่าอากาศในเรื่องนะคะ ที่มีมลพิษ ติ่งอึดอัดกับเนื้อเรื่องค่ะที่มันไปไม่สุดสักทาง แล้วเชื่อไหมว่ากำลังใจเดียวที่ทำให้ติ่งฮึดสู้ดูเรื่องนี้ต่อก็คือหนุ่มคิมอูบินคนเดียวเท่านั้นนะจ๊ะทุกคน แล้วพูดได้ไหมว่า2ตอนแรกอ่ะคือเนื้อเรื่องมันไม่ไปไหนเลยจ้ะทุกคน คือเขาอะเล่าว่าคนส่งของเนี่ยมีหน้าที่ดูแลทรัพยากรใช่ไหมไม่ให้ถูกปล้นจากพวก hunter คือดูจาก teaser อะ hunter มันดูเก่งมากอะมันมีอาวุธครบมือ หลายคนพร้อมที่จะปล้นใช่ไหม แต่พอดูซีรีส์จริงๆอ่ะ hunter ดูกระจอกกระจอกค่ะทุกคน คือรับมือกับพระเอกอ่ะคนเดียวยังไม่ได้เลย แถมเรายังเห็นหนุ่มคิมอูบินนะคะ มี skill การต่อสู้เก่งใช่ไหม แล้วก็มีฉากยิงปืนแบบนิดๆหน่อยๆค่ะทุกคน ติงแอบรู้สึกเสียดายของอ่ะ คือซีรีส์อ่ะบทมันส่งให้คิมอูบินเท่มาก เป็นนักขนส่งในตำนานอย่างเงี้ย ก็คือพระเอกสามารถเก่งกว่านี้ได้ หรือไม่ก็มีฉากแอคชั่นให้มันน่าจดจำกว่านี้ค่ะ แต่ปรากฏว่ามันไม่ค่อยมีฉากให้น่าจดจำเลยอ่ะ มีแต่ฉากยิงกันแบบป้อแปะป้อแปะ ซึ่งหนุ่มคิมอูบินน่ะติ่งว่าเล่นฉากแอคชั่นได้ดีกว่านี้นะคะ แต่น่าเสียดายเหมือนกันที่ไม่มีฉากแอคชั่นให้เขาได้โชว์ skill เลย ติ่งได้แต่ตั้งคำถามในใจนะคะว่า เอ๊ะ อีฉันดูอะไรอยู่นะ ทำไมมันเรื่อยขนาดนี้นะคะ คือกว่ามันจะมีฉากแอคชั่นมันๆอีกทีก็คือ EP 3 เลยค่ะทุกคน แล้วมันมีฉากแอคชั่นแบบอินเตอร์หน่อยๆนะคะ ที่มันเหมือนผสมความเป็นภาพยนตร์เรื่อง Mad Max นะคะ บวกกับเรื่อง The Hunger Game อะคือมันมีกลิ่นอายประมาณนั้นเลยตอนดูอะแต่ติงรู้สึกว่า เออเขาทำได้ไม่สุดเหมือนกับที่ซีรีส์ฝรั่งเขาทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วดูไปเรื่อยๆ เราจะเดาทางได้ค่ะว่าตัวร้ายมันจะเป็นยังไง มันจะไปใน way ไหน ซึ่งตัวร้ายอ่ะมันเป็นไปตามที่ติ่งเดาด้วยค่ะทุกคน ว่าเขาน่าจะแบบหาวิธีจัดการผู้ลี้ภัยอ่ะ ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะทุกคน แล้วพอดูไปเรื่อยๆ เราก็จะแบบ เออ มันเป็นอย่างนั้น มันเป็นอย่างนี้ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ มันไม่น่าจะเป็นซีรีส์ที่เราเดาทางได้นะคะ ตอนดูติ่งก็เลยรู้สึกขัดใจนิดๆ และอีกอย่างหนึ่งที่ติ่งรู้สึกแบบ เฮ้ย เสียดายมากๆเลย ก็คือประเด็นเรื่องคนกลายพันธุ์ค่ะทุกคน คือเขาจั่วหัวมาเรียบร้อยนะคะ ว่าคนกลายพันธุ์เนี่ยน่าจะเป็นแบบคนสำคัญเลยที่จะสามารถพลิกวิกฤตให้ทุกคนสามารถหายใจแล้วก็อยู่ร่วมกับมลพิษได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ปรากฏว่าเขาไม่ใช้ตัวละครสำคัญนี้เลยอ่ะ เหมือนว่าเป็นมนุษย์กลายพันธุ์แล้วไง ก็ไม่ได้หยิบมาใช้อะไรอย่างเงี้ย อุตส่าห์มีการทดลองตั้งใหญ่โต แต่ไม่ได้หยิบเรื่องนี้มาใช้อ่ะ ตอนติ่งดูติ่งก็รู้สึกแบบ ขัดใจมาก แล้วเสียดายนักแสดงนะคะ คือนักแสดงอ่ะปังๆทั้งนั้นเลย คือถ้ามีฉากให้คิมอูบินได้โชว์ของ หรือว่าบทมันส่งให้เขาแบบว่าเก่งกว่านี้หรืออะไรแบบเนี้ย ติ่งเลยรู้สึกว่าเรื่องนี้มันน่าจะมันกว่านี้ได้อะแต่เสียดายที่เขาทำเหมือนกักไว้อะทุกทางเลย ตอนติ่งดูตอนจบติ่งยังงงเลยนะคะว่า เอ๊ะ จบแล้วเหรอ ติ่งยังไม่มีฉากที่แบบว่า ตาตรึงใจอะไรอย่างเงี้ย คือมันจบแบบจบไปเลยค่ะทุกคน มันไม่มีฉากให้พูดถึงเลย ติ่งก็เลยรู้สึกแบบแอบเสียดายของอะติมาเยอะแล้วนะคะ ติ่งขอชมหน่อยหนึ่งนะคะทุกคน คือเรื่องนี้ติ่งรู้สึกว่า production เขาดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฉากรกร้างทะเลทรายบ้านเมืองต่างๆอะ CG อะไรเขาก็ทำได้ดูดีนะคะ ฉากการขับรถไล่ล่ากันอะมันก็ดูดีนะ แต่แอบติดฉากที่แบบว่าไปถึงเมืองใหม่อะไรอย่างเงี้ย เมืองที่มีสีเขียว เมืองที่มีสภาพอากาศที่ดีอะ ติ่งรู้สึกว่าช่วงนั้น CG แอบลอยนิดๆอะ เป็นซีรีส์ที่ติ่งรู้สึกว่าถ้าว่างก็ดูได้ ถ้าไม่ว่างไม่ดูก็ไม่เป็นไรนะคะ คือมันไม่ได้สนุกขนาดนั้นน่ะ แต่สำหรับใครที่รู้สึกว่า เอ๊ะ พี่ติ่งมันน่าจะสนุกสำหรับผมนะ แต่ไม่สนุกสำหรับพี่เนี่ย อยากจะพิสูจน์ด้วยตาตัวเองเนี่ย ก็ตามไปดูกันต่อได้ที่ Netflix ค่ะ เรื่องนี้มีทั้งซับไทยพากย์ไทยเลย ต่อมากับซีรีส์แนวแอคชั่นแฟนตาซีค่ะ ที่เอาจริงๆเลยติ่งไม่ได้คาดหวังนะคะ ว่ามันจะเป็นแนว comedy ตลกโบ๊ะบ้าขนาดนี้เลยกับเรื่อง Tale of the Nine Tailed 1938 เล่าเรื่องราวต่อจากภาคแรกของอียอนจิ้งจอกเก้าหางงานดีที่ทำหน้าที่ปราบปีศาจในโลกมนุษย์ค่ะ แต่แล้วโลกก็กลับมาวุ่นวายอีกครั้งเพราะหินพิทักษ์หินที่ทำหน้าที่แบ่งเขตดินแดนระหว่างมนุษย์กับคนตายได้ถูกขโมยไปทำให้เหล่าปีศาจที่อยู่ในลำธารมรณะต่างออกมาสร้างความวุ่นวายจนทำให้โลกมนุษย์บิดเบี้ยว คุณยายจึงสั่งให้อียอนไปทำภารกิจตามหาหินพิทักษ์นี้ อียอนจึงต้องเดินทางย้อนเวลากลับไปในปี 1938 เพื่อทวงคืนหินพิทักษ์แบ่งเขตดินแดนกลับมา แต่ในระหว่างที่เขาตามหาหินนั่นเองก็ได้เจอกับอีรัง น้องชายของตัวเองอีกครั้ง ซึ่งตอนนั้นน่ะน้องชายของเขายังไม่ตายค่ะ และยังคงดื้อและหาทางทะเลาะกับพี่ชายอยู่เหมือนเดิม แต่ด้วยความรักอียอนจึงต้องปกป้องน้องชาย และก็ทำภารกิจพร้อมกันไปด้วย และเขาหวังว่าถ้าเขาเปลี่ยนแปลงอดีตได้ อนาคตก็อาจจะเปลี่ยนตาม และเขาจะสามารถช่วยชีวิตน้องชายในอนาคตได้ค่ะ และเรื่องราวของสองปีศาจจิ้งจอกในปี 1938 จะวุ่นวายขนาดไหน แล้วอียอนจะทำภารกิจสำเร็จไหมก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้อะนะ เปิดมาภาค 2 ค่อนข้างฉีกจากภาคแรกค่ะทุกคน คือภาคแรกอะเหมือนเขาโฟกัสถึงเรื่อง love line แล้วก็การปกป้องนางเอกเป็นหลักใช่ไหม แต่ภาค 2 เนี่ยเหมือนเขาโฟกัสในเรื่องของความ comedy เป็นหลัก เรื่องแอคชั่นเป็นรองค่ะทุกคน เน้นฮาไว้ก่อนนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือภาคแรกอะอียอนกับอีรังเขามีเรื่องให้ตีกันบ่อยมากใช่ไหม แต่พอภาค 2 เนี่ยมีเรื่องให้2คนเนี่ยต้องปกป้องซึ่งกันและกันได้ดีมากๆเลย เหมือนโฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์ของพี่น้องมากกว่าเพราะพี่ชายอย่างอียอนนะคะ เขาหวังว่าถ้าเขาสามารถปกป้องน้องชายในปี 1938 ได้ ถ้าอดีตเปลี่ยนอนาคตอาจจะเปลี่ยนก็ได้ น้องชายเขาก็ไม่ต้องเสียสละเพื่อปกป้องเขาขนาดนี้ แล้วอียอนเองไม่เคยยอมแพ้เรื่องน้องชายเลยค่ะ เขาพยายามขอยายตลอดนะคะ ให้อีรังเนี่ยกลับมามีชีวิตอีกครั้งให้ได้ หรือมาเกิดใหม่ให้ได้ อียอนก็คือรักน้องชายมากแหละ ภาคนี้ต้องพูดเลยนะคะว่าพี่น้องจิ้งจอกอียอนอีรังหล่อมากจริงๆอะทุกคนคือใส่ชุดย้อนยุคแล้วมันหล่อกระชากใจใส่บางเป็นกระดาษ แต่ติ่งแอบรู้สึกนะคะว่าอีรังเนี่ยแอบหล่อมากกว่าอียอนนิดหน่อยค่ะทุกคน คือไม่ว่าเขาจะตัดผมทรงอย่าง bad หรือว่านิสัยเขาที่ bad bad แบบเป็นโจรภูเขาอะไรอย่างเงี้ยติ่งเลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอีรังมันเท่จังวะ ในเรื่องนี้นะคะอีรังมี love line ด้วยค่ะทุกคน คือปกติเราจะเห็นว่าอีรังอ่ะจะไม่ชอบมีชีวิตอยู่ไปเพื่อคนอื่นใช่ไหม จะไม่ชอบมีความสัมพันธ์กับคนอื่น ก็จะเป็นคนที่ระวังตัวเอง แต่ภาคนี้ค่ะทุกคนนางมีความรัก น่ารักมากเลย คือนางมีความรักกับคนที่เป็นลูกครึ่งค่ะ ครึ่งมนุษย์ครึ่งเงือกอย่างเงี้ยทุกคน คือมันจะมีฉากแบบหวานกรุบกริบกรุบกริบมีเดทกันอะไรอย่างเงี้ย พูดเลยว่าทางเราเขินมาก อีรังน่ารักสุด นอกจากอียอนอีรังแล้วนะคะ ภาคนี้ก็มีตัวละครใหม่เพิ่มขึ้นมา 2 ตัวละครค่ะ ตัวละครแรกก็คือคิมโซยอนอนนี่นะคะ ที่มารับบทเป็นอดีตเทพภูเขาที่เป็นผู้หญิงที่นิ่งๆ แข็งแกร่งมาก แต่เป็นคนที่มั่นคงเรื่องความรักสุดๆเลยค่ะ เขาเองแอบรักอียอนมาหลายร้อยปีแล้วนะคะ ก็ทำทุกทางเพื่อจะได้อียอนเนี่ยมาเป็นคนรักของตัวเองให้ได้แต่ก็มีฉากที่2คนนี้ได้ต่อสู้กันอยู่นะ แต่เป็นอารมณ์แบบ feel เพื่อนนะคะ ที่แบบหยอกๆกันแกล้งๆกัน แต่ว่าอนนี่ทุกคนคือหยอกๆนะคะ แกล้งเพื่อนจริงแต่ใช้ดาบอย่างใหญ่เลยค่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวอลังการมาก แทงอียอนทีก็คือกระอักเลือดเกือบตายอ่ะ อีกคนนะคะก็เป็นเพื่อนสนิทอียอนเหมือนกันค่ะ เป็นคนที่เป็นอดีตเทพภูเขาเหมือนกัน แล้วก็เป็นคนที่สนิทกับอียอนมากๆ เมื่อก่อนอ่ะคอยช่วยเหลืออียอนตลอดเลย แต่เกิดเรื่องบางอย่างนะคะทำให้เขาแค้นอียอนค่ะ เขาก็เลยตั้งใจที่ทำให้อียอนติดอยู่ในปี 1938 ตอนนี้ติ่งดูมา 8 ตอนแล้วค่ะทุกคน ติ่งรู้สึกว่ามันตลกโบ๊ะบ้าดีอ่ะ ขายขำแบบเราไม่รู้ตัวมาก่อนนะคะ จู่ๆมันก็โยนความฮาใส่เราเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ตลกดีนะ มีอยู่ฉากหนึ่งที่ติ่งชอบมากเลย เป็นตอนที่อียอนน่ะกับเพื่อนอียอนเนี่ยเข้าไปติดอยู่ในมิติเลียนแบบของเสือจางซางค่ะ แล้วก็กำลังต่อสู้กันอยู่ดีๆ อยู่ดีๆ ตัดชุบตัดเป็นโฆษณาขายของ home shopping เฉยเลยอ่ะทุกคน คือหน้าอียอนก็ฮาเพื่อนอียอนก็น่าฮาติ่งแบบเฮ้ยตัดกันแบบตลกแบบนี้ได้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะเห็นว่าอีรังก็พยายามทำทุกทางเพื่อปกป้องพี่ชายด้วย แต่มันก็มีวิธีการช่วยเหลือแบบตลกตลกค่ะทุกคน คือเรื่องเนี้ยใครชอบดูซีรีส์ฮาๆปล่อยใจ joy ๆ ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะมีฉากแบบแฟนตาซีอะไรหวือหวาขนาดนั้นก็ตามมาดูกันได้นะคะ เรื่องนี้มีทั้งหมด 12 ตอนเองค่ะ ใกล้จะฉายจบแล้วนะ ใครที่ยังไม่ได้เริ่มดูก็เริ่มดูได้เลยนะคะ ตามไปดูกันต่อได้ที่แอป Prime ค่ะ ตอนนี้มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ ต่อมากับซีรีส์แนวดราม่าครอบครัวนะคะ ที่เล่าถึงความรักของคนเป็นแม่ แล้วก็ความใจร้ายของคนเป็นแม่ได้ลึกซึ้งสุดใจมากเลยกับเรื่อง The Good Bad Mother แม่ดี แม่ร้าย เล่าเรื่องราวของยองซุน คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดสตรองที่ประกอบอาชีพเลี้ยงหมูค่ะ เธอมีความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างลำบากเลย บวกกับสามีเธอที่เสียชีวิตไป เธอก็เลยรู้สึกถึงความไม่ยุติธรรม เธอจึงเลี้ยงดูคังโฮ ลูกชายคนเดียวคนนี้มาอย่างเข้มงวด เธอบังคับให้เขาตั้งใจเรียน ให้เขาเรียนหนังสืออย่างหนัก เพื่อหวังว่าอนาคตของลูกชายจะได้เป็นอัยการที่มีหน้ามีตาในสังคม เพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องลำบากเหมือนเธอซึ่งความเข้มงวดนี้ค่ะทำให้ลูกชายเกิดปมในใจขึ้น ว่าแม่ของเขาเป็นแม่ที่ใจร้าย เขาเลยตั้งใจสอบเป็นอัยการเพื่อหนีห่างจากแม่ใจร้ายคนนี้ให้ได้ ซึ่งต่อมาเขาก็สามารถสอบอัยการได้สำเร็จจริงๆค่ะ แต่อยู่มาวันหนึ่งเขาประสบอุบัติเหตุทำให้เขาความจำเสื่อม จนทำให้เขาคิดไปเอง ว่าตัวเองตอนนี้มีอายุแค่7ขวบเท่านั้น หลังจากนั้นยองซุนจึงตั้งใจจะเป็นแม่ใจร้ายอีกครั้งค่ะ เพื่อหวังว่าลูกของเขาจะได้ความทรงจำกลับมา และเรื่องราวของแม่ลูกคู่นี้จะเป็นอย่างไร สุดท้ายคังโฮจะหายจากอาการนี้ไหมก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้อะนะติ่งเคยรีวิวไปเมื่อเดือนที่แล้วค่ะทุกคน คือตอนนั้นน่ะซีรีส์ on ไปแค่ตอนเดียวนะคะ แต่ติ่งรีบรีวิวมากเลย เพราะว่าเป็นซีรีส์ที่ดูแค่ตอนเดียวก็รู้สึกว่าเป็นซีรีส์น้ำดีแล้วนะ ตอนนี้ติ่งดูมา10ตอนแล้วค่ะทุกคน คือซีรีส์มันมีอะไรมากขึ้นนะคะ แล้วติ่งรู้สึกว่ามันดีงามก็เลยอยากจะหยิบมารีวิวอีกรอบนึงนะคะ ซึ่งเนื้อเรื่องอ่ะก็ยังเป็นเหมือนที่ติ่งเคยเล่านะ ว่าจากตอนแรกอ่ะพระเอกประสบอุบัติเหตุใช่ไหมโคม่า แล้วพอฟื้นขึ้นมาก็รู้ตัวว่าเอ๊ะตัวเองมีความคิดแล้วก็นิสัยเหมือนเด็ก7ขวบใช่ไหมคะ ตอนนั้นเราก็จะเห็นว่าสงสารคนเป็นแม่ที่คอยดูแลลูกที่มีอาการแบบบาดเจ็บอยู่ใช่ไหม ต้องคอยป้อนข้าวป้อนน้ำ แต่เราก็จะเห็นความใจแข็งของแม่เหมือนกันค่ะ ที่พอลูกไม่ยอมกินอ่ะแม่ก็จะไม่ป้อนให้ลูกหิวจนลูกต้องฝืนใจมาตักข้าวกินเองได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วช่วงที่ก่อนลูกจะเดินได้อย่างเงี้ยแม่ก็คือเคี่ยวเข็นหนักมากเลยนะคะ กลายเป็นแม่ที่ใจร้ายกับลูกอ่ะ แล้วมีอยู่ตอนนึงที่ติ่งรู้สึกแบบ สะอึกมากเลยอ่ะ มันเป็นตอนที่ ลูกอ่ะจำได้ว่าแม่เคยทำอะไรไว้ตอนที่ลูกยังเด็กอ่ะ ก็คือตอนลูกยังเด็กนะคะ แม่ไม่เคยให้ลูกได้กินข้าวอิ่มท้องเลยสักมื้อหนึ่ง เพราะกลัวว่าถ้าลูกกินอิ่มแล้วลูกจะนอนหลับ แล้วจะไม่ได้อ่านหนังสือ ลูกก็จะไม่ได้เป็นอัยการอย่างเงี้ย เหมือนแม่หวังว่าอนาคตอยากให้ลูกได้ทำงานดีๆ ได้มีอำนาจ มีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากให้ลำบากเหมือนตัวเอง แต่ไม่ได้มองในมุมของลูกนะคะ ที่แบบลูกไม่ได้อยากทำในสิ่งที่ตัวเองแบบทำตามที่แม่สั่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยากกินข้าวให้อิ่ม อยากไปเที่ยวเล่นเหมือนเพื่อนคนอื่น แต่แบบโดนแม่บังคับให้ทำนู่นทำนี่นะคะ ทางเราอะดูแล้วก็รู้สึกว่าเข้าใจถึงความเป็นแม่ แล้วก็เข้าใจถึงความเป็นลูกเหมือนกันว่าลูกจะรู้สึกโกรธแม่ขนาดไหน แล้วเข้าใจความเป็นแม่เหมือนกันที่แบบว่าฝืนใจทำสิ่งที่แบบไม่อยากทำนะคะ เพื่อหวังว่าลูกจะได้ดีในอนาคต แล้วพอดูไปเรื่อยๆค่ะ เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องครอบครัวอย่างเดียวนะ เขาพูดถึงเรื่องการสืบสวนด้วย ว่าจริงๆแล้วอ่ะลูกชายเขาก็สนใจในเรื่องของอุบัติเหตุของพ่อเหมือนกันที่พ่อตายแบบผิดปกตินะคะ เขาก็เลยตั้งใจที่จะใช้ตำแหน่งอัยการเนี่ยสืบสาวราวเรื่องว่าใครเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้บ้าง ตั้งใจที่จะแก้แค้นกับทุกคน พูดเลยว่าเซอร์ไพรส์มาก ไม่คิดว่าเขาจะเล่าเรื่องครอบครัวควบคู่ไปกับการสืบสวนแล้วก็การมีชีวิต ของคนที่อยู่ในเมืองแล้วก็คนที่อยู่ต่างจังหวัดได้แบบครบรสชาติดีนะคะ ตอนดูเราก็จะได้หลายมุมมากเลยค่ะ มุมของคนที่เป็นลูก มุมของคนที่เป็นแม่ มุมของคนที่อยู่ต่างจังหวัดมาตลอด หรือว่าเป็นมุมของคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองที่มันจะต้องต่อสู้อย่างเงี้ยตอนดูก็หลายรสชาติดีนะคะ ติ่งรู้สึกว่าเป็นซีรีส์น้ำดราม่าน้ำดีอีกเรื่องนึงเลย แล้วติ่งเซอร์ไพรส์มากนะที่พระเอกเป็นคนที่เฮ้ยฉลาดมาก คือระวังตัวมาก แล้วสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอ่ะ เขาวางแผนป้องกันไว้หมดเลยค่ะทุกคน ติ่งเลยรู้สึกว่า เฮ้ย เรื่องนี้มันดูมีอะไรอ่ะ นอกจากดราม่าแล้วเขาก็เล่าเรื่องสืบสวนได้ดีนะคะ และอยากจะเห็นเหมือนกันตอนที่พระเอกแบบได้ความทรงจำกลับมาทั้งหมดแล้ว อยากรู้ว่าพระเอกจะเป็นยังไงต่อนะคะ คือเรื่องนี้มีทั้งหมด 14 ตอนเองค่ะทุกคน ตอนนี้ติ่งดูตอนที่ 10 แล้วใช่ไหม ก็อยากจะรู้ว่าพระเอกจะฟื้นกลับมาใช้ชีวิตแบบคนปกติได้ไหม จะเป็นอัยการต่อหรือเปล่า มันก็ดูลุ้นดีนะคะ ใครที่ชอบดูซีรีส์แนวดราม่าร้องไห้น้ำตาไหลซึ้งๆอ่ะติ่งว่าต้องชอบเรื่องนี้แน่เลยค่ะ ตามไปดูกันต่อได้ที่ Netflix ค่ะ เรื่องนี้มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ ปิดท้ายด้วยซีรีส์ที่จะ on air ในช่วงปลายเดือนพฤษภานะคะ ก็คือเรื่อง Bitch x Rich ค่ะ คือเรื่องนี้น่าดูมากเลยค่ะทุกคน เป็นซีรีส์แนวโรงเรียนนะ แล้วติ่งได้เห็น teaser แล้วค่ะ รู้สึกว่ามันน่าดูมากเลย คิดว่ายังไงจะรีวิวแยกอีกทีนะคะ ได้ยินข่าวมาว่าจะ on ในแอป MONOMAX ค่ะ ติ่งเห็นในตัวอย่างแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยมันน่าดูมากเลยอะเรื่องราวประมาณว่ามีเด็กผู้หญิงคนนึงนะคะ ที่เกิดในครอบครัวแบบยากจนใช่ไหม เธอได้ทุนเรียนในโรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนแห่งเดียวกับที่คุณหนูคนนึงนะคะ ที่เป็นลูกตระกูลแชโบเนี่ยก็เรียนโรงเรียนนี้เช่นเดียวกัน แล้วเด็กที่ยากจนเนี่ยบังเอิญไปเห็นอะไรบางอย่างที่เด็กคนรวยทำ ทำให้เด็กคนรวยเนี่ยแค้นมาก อยากจะแกล้งเด็กผู้หญิงคนที่ครอบครัวยากจนอย่างเงี้ย คือดูจาก teaser แล้วแบบเฮ้ยมันดูมีการเชือดเฉือนการแก้แค้นกันอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่ามันน่าดูมากๆ เดี๋ยวยังไงซีรีส์น่าจะ on ประมาณช่วงวันที่ 20 เดือนมิถุนายนนะคะ ติ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวขอให้ ติ่งเช็คข้อมูลก่อนนะคะ เดี๋ยวติ่งอัปเดตอีกทีใน Facebook นะคะทุกคน แต่รู้สึกว่าเรื่องนี้น่าดูมาก ดูซีรีส์กันแบบอิ่มๆฉ่ำๆแล้วนะคะ ติ่งอยากจะแนะนำขนมที่ไว้กินแล้วอิ่มท้องค่ะ รองท้องระหว่างการดูซีรีส์ได้ง่ายๆ หลายคนน่าจะรู้จักขนมยูโรเค้กกันอยู่แล้ว แต่จะบอกว่าวันนี้ไม่ได้จะมาแนะนำขนมยูโรเค้กแบบเดิมๆค่ะ เพราะยูโรเค้กเขาออกแบบมาใหม่ ที่พิเศษกว่าเดิมเลยก็คือ เขาทำให้ไส้เยอะขึ้นถึง 45% เลยทีเดียวจ้ะทุกคน กินคำเดียวบอกเลยว่าไส้เต็มคำหวานฉ่ำมาก เพราะเขาให้ไส้มาแน่นๆแบบนี้เลย ไปหาซื้อมากินเป็นของว่างระหว่างการดูซีรีส์กันได้นะคะ ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป และคลิปนี้ไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย